สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคุมพันตุลากันค่ะคลิปนี้ก็มาดูน้องสุนัขค่ะ น้องสุนัขตัวหนึ่งหายไปไหนนะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะคุณเลขามาแล้วครบแล้วค่ะ ไปวางด้านหน้าเลยค่ะ มาครบแล้วค่ะ คุณเลขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะมาครบแล้วทั้งหมดแปดตัวค่ะ วันนี้มาตะวันเลยค่ะ จะได้ถ่ายชัดเจนแล้วก็จะได้วิ่งด้วยค่ะไม่ได้วิ่งหลายวันแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาดูน้องสุนัขคูมพันกินข้าวค่ะกินกระบะใครกระบะท่านนะลูกนะอย่าแย่งกันนะคะ อย่าแย่งกันนะคะลูกแม่ อย่าแย่งกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาดูน้องสุนัขกินข้าวค่ะ คุมพันก็จะมาให้อาหารน้องสุนัขทุกวันค่ะอยู่ที่นาค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลยค่ะ อ่าให้อาหารน้องสุนัขได้บุญได้กุศลนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ได้บุญได้กุศลด้วยกันค่ะ อย่าแย่งกันนะลูกแม่นะ เริ่มอิ่มแล้วค่ะ เริ่มอิ่มแล้ว แน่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 อย่ากัดกันนะลูก ไม่เอาไม่เอา ไม่น่ารักนะลูกนะ เราต้องสามัคคีกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะกินได้หมดลูก กินผักด้วยนะผักมีวิตามินนะคะกินผักเลยลูกคนเก่ง นั่นแหละคนเก่งของแม่กินผักด้วย กินโปรตีนกินวิตามินกินทุกอย่างเลยค่ะนั่นแหละลูกกินไปเลย ภูมิคุ้มกันโรคนะลูกนะ ดูค่ะกินเกลี้ยงตับเลย น่ารักมากเลยค่ะ อิ่มหรือยังครับอิ่มแล้วขอบคุณด้วยนะครับ น่ารักน่ารักค่ะพี่น้อง เราก็มีความสุขน้องสุนัขก็มีความสุข ที่ได้เอานำอาหารมาให้น้องกินค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่ากัดกันนะลูกนะ ไปอีกแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะนู้นไปทางโน้นค่ะ คุณเรียกขาพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะนนท์นะคะ โน่นนู่นเขาไปวิ่งกัน ทางโน้นนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนา สวยงามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ให้ชมบรรยากาศทุ่งนา ต่อไปหนูอิ่มหรือยังคะ เจ้าตัวกระเปียกตัวดำๆในอิ่มยังเนี่ย โอ้อิ่มไหมล่ะลูก เดี๋ยววันหลังค่อยกินใหม่นะคะ โอ้ไม่อิ่มเหรอคะ เดี๋ยววันหลังค่อยกินใหม่นะลูกแม่นะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าทองขาวเจ้าทองขาวค่ะ อันนี้ชื่ออะไรนะ ทองขาวทองอะไรนะ มานี่ลูกมา อันนี้ต้นคอยด้วยค่ะพี่น้อง โฮม ว้ายลมจังเลย ดีจังเลยค่ะลม เย็นสบายมากเลยค่ะดูบรรยากาศค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บรรยากาศตรงนี้สระน้ำนี่ก็สูบปลาแล้วค่ะ สระคูมพันเนี่ยค่ะสูบปลาเรียบร้อยแล้ว น้ำแห้งหมดแล้วค่ะ ได้ปลาหลายเติบค่ะ ดูเจ้าทองขาวน้อยจะไปกินน้ำ <laughs> จะไปกินน้ำเหรอลูก ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะบรรยากาศ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาสวยงามเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ